สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์ อดีตสสจังหวัดพัทลุงนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าอาชีพทนายความ ผมเคยเตือนทนายความรุ่นน้องรุ่นลูกมาเสมอว่าเวลาว่าความคุณต้องมีความพร้อม เช่นความรู้ คุณต้องมีความรู้เท่ากับผู้พิพากษาอัยการ เมื่อผู้พิพากษาอัยการเขามีความรู้พื้นฐานจบนิติศาสตร์บัณฑิตเนติบัณฑิตไทย คุณก็ควรที่จะมีความรู้พื้นฐานเท่ากันในระดับนั้น แต่หากคุณไม่จบเนติบัณฑิตก็ไม่เป็นไร แต่วิธีพิจารณาคุณต้องแม่น คุณต้องพึงระลึกเสมอว่าอัยการและผู้พิพากษาเขากินเงินเดือนจากภาษีอากรของประชาชน แต่คุณที่เป็นทนายความ คุณไม่ได้กินเงินเดือนจากภาษีประชาชน ฉะนั้นคุณต้องระลึกว่าอัยการผู้พิพากษาตำรวจราชทัณฑ์เขาอยู่ฝ่ายเดียวกัน คือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แนวโน้มที่เขาจะเห็นไปในทางเดียวกัน มีมากกว่าที่เขาจะเห็นมาในทางเดียวกับคุณ คุณต้องสุภาพแต่เข้มแข็งอยู่ในที่ คุณต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยให้ดูดีให้สะอาด ไม่ให้มีกลิ่นบุหรี่หรือกลิ่นเหล้าจากการเมาค้างมาจากเมื่อคืน ปากกาคุณต้องใช้ที่มันดีๆหน่อย ประเภทที่ต้องสะบัดก่อนแล้วจึงจะเขียนได้ อย่ารินำมาใช้เสียบุคลิก คุณต้องศึกษาข้อมูลในคดีให้มากกว่าอัยการ ตำรวจและผู้พิพากษา หากคุณมีข้อมูลทั้งข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายน้อยกว่า คุณเก็บครุยและกลับบ้านได้เลย ไม่มีทางชนะ คุณต้องหาจุดต่างหรือหาช่องว่างในคดีให้ได้ อันนี้สำคัญที่สุด ถ้าคุณนั่งเคลิ้มฟังพยานฝ่ายอัยการไปอย่างเดียวรับรองคุณไม่ชนะ คุณต้องกล้าโต้แย้งในหลักการ อย่ายอมโดยเสียหลักการ เพราะผลเสียจะเกิดกับลูกความของคุณ อย่าริวิ่งเต้นคดี ในวงการทนายความเขารู้กันทั้งนั้น ว่าคนไหนใช้ฝีมือ คนไหนใช้ฝีตีน ให้คุณใช้ฝีมืออย่าใช้ฝีตีน อย่าหิวแสง เชื่อผมเถอะ ทนายความที่หิวแสงส่วนมากว่าความไม่เป็น พอแสงดับต้องเปลี่ยนสถานะจากทนายความเป็นนักโทษ ทนายความอย่ากระหายที่จะรวย ทนายความก็เหมือนนักการเมือง ทนายความที่รวย หรือนักการเมืองที่รวย เชื่อผมเถอะ โกง หรือละเมิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพทั้งนั้น ก็ให้ภูมิใจว่าถ้าแยกอาชีพกันแล้วนายกรัฐมนตรีในประเทศไทยก็เป็นนักกฎหมายหรือทนายความเยอะ เริ่มตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคนแรก พระยามโนปกรณ์นิติธาดา ต่อมาหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช นายปรีดีพนมยงค์ นายพจน์สารสิน นายสัญญาธรรมศักดิ์ นายธานินทร์ไกรวิเชียร นายชวนหลีกภัย นายสมัครสุนทรเวช นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ส่วนมากนายกรัฐมนตรีเหล่านี้ก็ไม่รวย ที่รวยเพราะได้เมียรวย เช่น ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ ท่านได้เมียรวย เพราะเป็นน้องสาวคุณทักษิณชินวัตร